และในบทที่สองนะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องการศึกษาและวิจัยด้านการตลาดเพื่อธุรกิจกันค่ะจริงๆแล้วในการทำธุรกิจบนยุคดิจิตอลเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากคือการวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ชัดเจนค่ะคุณรู้ไหมคะว่าเวลาที่คุณรู้จักกลุ่มเป้าหมายชัดเจนว่าเขาเป็นใครเพศอะไรอาชีพอะไรมีรายได้เท่าไหร่แล้วเขาหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขายของได้ง่ายขึ้นเพราะสินค้าและบริการทุกชนิดบนโลกนี้ไม่ได้ขายสำหรับทุกคนนะคะในการทำการตลาดเราต้องจำเป็นมากที่จะต้องศึกษาลงลึกวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายให้ตรงจุดและตรงกลุ่มกับสินค้าและบริการของเราค่ะวันนี้นะคะเรามาลองวิเคราะห์กลุ่มเป้าหมายกันดูทำอย่างไรบ้างเวลาที่คุณมีสินค้าและบริการหรือว่าแบรนด์ของคุณเนี่ยค่ะสิ่งที่คุณจำเป็นต้องคำนึงมากๆคือการวางให้ชัดเจนว่าลูกค้าของคุณคือใครเพศหญิงกี่เปอร์เซ็นต์เพศชายกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าเพศหญิงเยอะหรือมากกว่าเพศชายเนี่ยแล้วเพศหญิงเนี่ยอายุเท่าไหร่กลุ่มช่วงอายุก็สำคัญมากนะคะสำคัญยังไงเพราะเมื่อคุณรู้ว่าลูกค้าคุณเนี่ยอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่หรือว่าเพศอะไรเนี่ยเวลาเราทำโฆษณาหรือว่าคอนเทนต์ต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถทำไปตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายได้เป็นอย่างดีค่ะและยังไม่รวมถึงสิ่งที่คุณต้องรู้อีกนะคะนั่นก็คืออาชีพของกลุ่มเป้าหมายคุณเป็นพนักงานเงินเดือนไหมมีรายได้เท่าไหร่นะคะปัจจุบันเนี่ยเขาสนใจเรื่องอะไรชอบเรื่องสุขภาพชอบความสวยงามหรือว่าชอบเรื่องอะไรเป็นหลักนะคะนอกจากความสนใจแล้วเนี่ยก็ต้องรู้อีกว่าพฤติกรรมผู้บริโภคกลุ่มนี้ต้องการอะไรซื้อสินค้าไปเพื่ออะไรมี pain point หรือปัญหาอะไรแล้วสินค้าของเราจะเข้าไปแก้ปัญหาหรือตอบโจทย์ปัญหาให้กับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ได้อย่างไรได้บ้างนี่คือสิ่งสำคัญมากๆนะคะการที่คุณจะต้องเรียนรู้และวิเคราะห์กลุ่มลูกค้าของคุณวันนี้หลายๆคนนะคะเคยขายสินค้าและบริการมาเนาะผ่านช่องทางแบบการตลาดแบบเดิมๆนะคะหรือว่ามีหน้าร้านเนี่ยเราอาจจะไม่เคยเรียนรู้เลยจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเมื่อวานใครมาซื้อของเราไปจำหน้าลูกค้ายังไม่ได้เลยนะคะแต่บางคนก็จะมีลูกค้าประจำถูกไหมคะแต่วันนี้จะดีกว่าไหมถ้าเราเปลี่ยนรูปแบบการทำการตลาดย้ายมาอยู่ในการทำการตลาดบนโลกดิจิตอลหรือการตลาดออนไลน์แล้วทำให้เรารู้จักและเข้าใจลูกค้าได้มากขึ้นสิ่งสำคัญคือเราสามารถเก็บฐานข้อมูลลูกค้าได้เป็นขนาดจำนวนมากเลยนะคะแล้วเราจะได้เห็นเลยว่าลูกค้าเรามีเพศอะไรบ้างกลุ่มอายุอะไรบ้างเขาสนใจเรื่องอะไรเขาต้องการอะไรจริงๆและเราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปพัฒนาเพื่อทำคอนเทนต์ต่อยอดธุรกิจในอนาคตได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวค่ะต่อมานะคะสิ่งที่คุณต้องศึกษาเพิ่มเติมค่ะคุณจำเป็นต้องศึกษาคู่แข่งในตลาดเดียวกับธุรกิจของคุณด้วยเพราะหลายๆคนนะคะ บางทีเรานั่งทำการตลาดหรือว่าเรามีหน้าร้านเนี่ยเราอาจจะไม่เคยมองเลยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้ยอดร้านเราตกอ่ะแต่ยอดฝั่งร้านตรงข้ามอ่ะเขาดีเอาดีเอาเพราะเราไม่เคยทำการศึกษาและลงลึกไปที่กลุ่มของคู่แข่งของเราเลยว่าวันนี้คู่แข่งกำลังทำอะไรอยู่เขามีอะไรที่มากกว่าเราเขามีอะไรที่เหนือเราหรือเขามีอะไรที่เรายังไม่มีหรือเปล่าสิ่งนี้สำคัญมากนะคะในการทำการตลาดในยุคนี้ค่ะเชื่อไหมคะว่าถ้าคุณเพียงแค่เนี่ยปรับตัวแล้วศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคู่แข่งของคุณแล้ววางกลยุทธ์ให้ชัดเจนว่าคุณจะสามารถที่จะแย่งลูกค้า หนึ่ง หรือ สองเปอร์เซ็นต์ มาจากเขาได้อย่างไรและจะวางแผนในการแข่งขันเพื่อให้เราชนะตลาดหรือชนะคู่แข่งของเราได้อย่างไรรู้แค่นี้ก็ทำให้เราสามารถที่จะมียอดขายเพิ่มขึ้นได้แล้วนะคะเหมือนที่เขาพูดไงคะว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเลยนะคะวันนี้เราทำธุรกิจเราเองก็เหมือนกำลังจะต้องสู้รบบนสังเวียนของแบรนด์และธุรกิจที่เรายืนอยู่เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการขาเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่กำลังเกิดขึ้นในโลกยุค สองพันยี่สิบห้า นะคะวันนี้นะคะก็จะขอแนะนำวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลของคู่แข่งเราได้แบบง่ายๆซึ่งวิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะเรามีมือถืออยู่แล้วเนาะเรา search เข้าไปใน Google หรือว่าในเพจ Facebook หรือว่าใน Instagram ค่ะ search เลยว่าธุรกิจแบบเดียวกันกับเราเนี่ยมีกี่ธุรกิจแล้วเขาทำอะไรกันอยู่บ้างเขาวางขายราคาเท่าไหร่เขามีรีวิวดีมากน้อยแค่ไหนลูกค้าที่รีวิวเขาหรือว่าคอมเมนต์เขาเนี่ยชอบหรือไม่ชอบอะไรในธุรกิจของเขานะคะมันก็คล้ายกับว่าลูกค้ากำลังจะบอกเราเช่นกันว่าเขาไม่ชอบหรือว่าชอบอะไรในธุรกิจของเราเช่นเดียวกันค่ะการศึกษาคู่แข่งมีประโยชน์มากนะคะทำให้เราเรียนรู้ว่าคู่แข่งทำอะไรแล้วผู้บริโภคต้องการหรือไม่ต้องการเราสามารถเอามาปรับใช้แล้วก็ประยุกต์ได้เช่นเดียวกันกับราคาค่ะการวางกลยุทธ์ราคาไม่ใช่การทำสงครามราคานะคะไม่จำเป็นเลยที่เราต้องไปลดราคาให้ต่ำกว่าคู่แข่งแต่เราต้องเข้าไปดูว่าเรามีอะไรที่ดีกว่าเหนือกว่าคู่แข่งอย่างไรในการที่เราจะขายในราคานี้แล้วยืนหยัดการสื่อสารว่าสินค้าและบริการของคุณนั้นดีอย่างไรถึงขายในราคานี้ได้ค่ะอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่ผู้ประกอบการจำเป็นต้องไปวิเคราะห์และหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะซึ่งตอนนี้นะคะช่องทางที่เราสามารถนำมาพัฒนาแล้วต่อยอดเพื่อขยายธุรกิจของเราเนี่ยมีหลากหลายช่องทางมากหลายๆคนต้องรู้อยู่แล้วว่าช่องทางออนไลน์ในยุคดิจิตอลเนี่ยมันมีอะไรบ้างเอายกตัวอย่างอันนึงก่อนนะคะก็คือช่องทางหลักเลยที่เราต้องมีนั่นก็คือเว็บไซต์ค่ะหลายๆธุรกิจมีเว็บไซต์แล้วสามารถช่วยอะไรได้บ้างเว็บไซต์เนี่ยมันคือการสร้างภาพลักษณ์และการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับธุรกิจของคุณให้มีภาพจำและเป็นบ้านหลักให้ในการทำ เอส อี โอ หรือการทำให้คนพิมพ์ข้อมูลแล้ว search เจอสินค้าและบริการของคุณนั่นเองค่ะส่วนในช่องทางที่สองนั่นก็คือสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook Instagram TikTok YouTube หรือว่า ไลน์ นะคะวันนี้เนี่ยเวลาที่เราเนี่ยใช้สื่อโซเชียลพวกนี้ค่ะเราสามารถโพสต์ข้อมูลโพสต์คอนเทนต์คลิปวิดีโอต่างๆเกี่ยวกับสินค้าและบริการของเรา แบบคอนเทนต์ที่สวยงาม หรือว่าอาจจะเป็นภาพที่ทำให้สะดุดตานะคะ แล้วก็ดึงดูดความสนใจให้กับผู้บริโภคหรือลูกค้าของเราให้มาติดตามช่องทางของเราได้นั่นเองค่ะและก็ยังมีแพลตฟอร์ม e-commerce นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada Line Shopping นะคะ หลายๆคนเนี่ยก็สร้างร้านค้าเอาไว้อย่างแข็งแรงใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย e-commerce มันคือสิ่งที่เราจำเป็นต้องทำเช่นเดียวกัน เมื่อเวลาคน search เข้าไปหาข้อมูลสินค้า สามารถที่จะกดตามเข้าไป แล้วก็เข้าไปซื้อสินค้าบริการของคุณบนแพลตฟอร์ม e-commerce ได้ด้วยเช่นกันอย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากคือความเหมาะสมในการเลือกว่าเราจะใช้แพลตฟอร์มอะไรให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะโพสต์ช่องทางใดช่องทางหนึ่งแล้วทุกคนจะเข้ามาเล่นได้ แต่ละช่องทางมีกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เราต้องรู้จักกลุ่มเป้าหมายของเราด้วยว่าลูกค้าเราอยู่ที่ไหนเป็นใคร ปัจจุบันแล้วเล่นโทรศัพท์มือถือกันกี่ชั่วโมงต่อวันเล่นมากน้อยแค่ไหน ส่วนใหญ่แล้วเล่นแพลตฟอร์มอะไร แล้วใครคือลูกค้าของเราอันนี้สำคัญมากๆนะคะ คุณเป็นสินค้าและบริการอะไรต้องเลือกให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของคุณด้วยค่ะและในบทต่อไปบทที่สามนะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องการสร้างแบรนด์ผ่านการตลาดในยุคดิจิตอลกันค่ะ